สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่นะคะ กสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนมักซิดาป้าบุญ เพิ่นก็ปลูก ผสมผสานอยู่ในสวนมะพร้าว อันนี้อยู่หน้าสวนค่ะ ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ด ตอนนี้ป้าบุญก็กำลังสิเก็บไปขาย ขายก็บ่แพงพี่น้องขาย ให้ในบ้านนี่แหละค่ะ แบ่งปันกันกินเนาะ รสชาติก็พอใช้ได้ กรอบหวานเปรี้ยว เฮาก็เอาถุงห่อแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง จังบ่มีบ้งมีหนอน ถ้าบ่ห่อก็คือหนอนเจาะ บ่ได้กินแล้วก็บ่ได้ขายค่ะ อันนี้ปลูกง่าย ใหญ่เร็วพี่น้องได้ได้ขายเร็วอีก ปลูกง่ายโตไวได้ขายเร็ว เพิ่นกระตอนกิ่งขยายพันธุ์เรื่อยๆ ขายนำพี่น้องกิ่งนี่ก็ได้ Yaisom กะ เอาพันธุ์มาจากเอ้ยนี่แหละตอนแรกก็ได้ เอ้ยแบ่งปันให้เนาะ แต่เพิ่นก็ปลูกมาหลายปีแล้ว Yaisom ก็เพิ่งเริ่มปลูกค่ะ ก็ดูแลง่ายดีอยู่ ได้ขายง่าย บ่พอกันพี่น้องไร้เมล็ดบ่มีเม็ด เสียงส่วนหลายก็มักกันหลาย เพราะว่าเวลากินก็บ่มีเม็ดนะพี่น้องกินง่ายกว่ากัน นะคะ สีสวยบ่พี่น้อง อันนี้คือห่อถุง
แล้วก็มันเป็นใหม่
อืม
ก็แตกใบเลย แตกดอก
มักซิดานี่ก็ เฮาเก็บได้ขายตลอดปีเนาะ เบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งเอานี่ สีสวยขนาดเลย
เอ้ยขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
หลานเขาจะไปฝึกนะ
จะตื้อไปเลย
มันบอกว่า
อันนี้เด้ฮอดปีแล้วบ่นี่
ดี
ฮอดเลยมั้งตอนนี้
ปลูกก่อน ยาวสุดตัว มักซิดา ปลูกหน้าสวนมะพร้าว ส่วนในสวนมะพร้าวก็คือ งามแล้วพี่น้องบ่เป็นเลย บ่เป็นมากเป็นหน่วยเลยมะพร้าวคุมเบิด เพราะว่ามะพร้าวใหญ่แล้วเนาะรากเขาก็คุ้มเพิ่นตัดทิ่มแล้วเหลือแต่ตอ
อืม
ช่วงปลูกปีแรกปีสองก็ได้ขายอยู่พี่น้อง
ไปแม่เขาอยู่ในโพดแม่ยุ่งเลย
นี่
เอ้ย
เพิ่นจะตอน กิ่งขยายปลูกไปมีคนซื้อก็ขายพี่น้อง
เอ้ย
โยคน อันถ้าอยากเข้ากล้องได้อันนี้ก็ได้โอ้ย
เหม็นก็ได้
เออ
ไป
ลัดหน้าลัดหลังอยู่
อ๋อตอนนี้บ่เห็นเลยเขาไม่เห็น
ห่านเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ๋อเบิ่งดูนี่งัวตาม
ห่านงัวก็เหยียบ
โอ้ยสะพาน โคโลอยู่
เสียแล้ววะแม่
เล่าละ ใกล้ซับตรง
อืมใกล้ใกล้ใกล้บ่แม่นงัว
ใกล้ซับมันละลน
กะ ใกล้ใกล้หยาง
ควงกูตายใกล้
เออ
ป้ากินเมดอยู่นี่
มันสิไล่กับมือให้เขากิน
มาเขากัดจนเมดนะ
ก็มีหน่วยขี้ไล่ขี้งามอะไรเนาะขี้งาม <laughs> หน่วยขี้ไล่หน่วยงามอะไรเนาะก็สลับกันนี่แหละมันงามเสมอวะ มักซิดาอยู่โคกดินแห่
โอ้ขี้ดินเฮ
ได้จะกิ่งแล้วตอนนี้
ร้อย
ร้อยแล้ว
โอ้โหโอเคตัวนี้แฮะเขียวอยู่
ว่าแก้ก็เก็บไว้ก่อน
ดูไม่ขาด
เดี๋ยวยายสมสิพาเลาะเบิ่งพี่น้องนี่ อันนี้ด้านนี้ปลูกอะประมาณปีกว่าแล้วล่ะค่ะ กะตอนตอนขายตอนปลูก ขยายพันธุ์ไปนำพี่น้อง อันนี้ ประมาณ สี่สิบห้าสิบต้นนี่แหละค่ะรวมๆแล้วกะ ที่ปลูกในสวนมะพร้าวก็คือ บ่ได้แล้ว เพราะว่ารากมะพร้าวคุ้มเบิด บ่เป็นแล้วพี่น้อง หน้าปลูก เฮาก็มีพืชอื่นผสมผสานแบบนี้แหละพี่น้อง ได้ขายทยอยเป็นรุ่นๆไปตามอายุ พืชแต่ละอย่างค่ะเนาะพี่น้อง อันนี้คือ ผลดีของการปลูกผสมผสานเฮาได้ขาย ขายอันนี้เบิดขายอันนั้นต่อแบบนี้ อ่ะต้นยางยอดแดงๆนี่
เรียกว่าสบู่ดำ
สบู่ดำบ่เออ ยอดแดงๆเห็นบ่พี่น้องสบู่ดำ
บูทำ
ถุงใดหมดเข้าก็เป็นดำๆพี่น้อง หมดก็เข้าอยู่
มัน
ทยอยเก็บยังเก็บบ่เบิดพี่น้องนี่ แล้วเพิ่นก็สิใส่ถุงซังแล้วก็เมื่อขายอันนี้ค่ะ ถ้าอยากซื้อก็ลัดซื้อเลยเด้อค่ะ บ่พอกัน <laughs> ฝรั่งสดๆจากสวน